AI คนก็ไม่เข้าใจเยอะอยู่แล้ว การที่คนมาทำเลียนแบบผลงานคนอื่นนะครับผลลัพธ์สูงสุดที่มันได้การทำเหมือนมันก็คือเหมือนนะครับ มันไม่ได้เกิดสิ่งใหม่ ก็คือศิลปิน Visual Artist ครับ
ณภัทรพี อภัยวงศ์ AI Visual Artist ผู้สร้างภาพด้วยคอนเซปต์ กล้องคือเครื่องมือชิ้นแรกที่สามารถสะท้อนภาพคอนเซปต์ในจินตนาการของคุณตรัส ภาพเชิงคอนเซปต์ที่ไม่สามารถมองเพียงชิ้นเดียวแล้วจบ แต่เป็นจิ๊กซอว์ที่ต้องจัดแสดงเป็นชุดภาพเพื่อสร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นคอนเซปต์
อันชิ้นนี้มาจากการที่เราฝันถึงซีนนี้หลาย ๆ ครั้งเราก็รู้สึกว่าทำไมเราถึงฝันถึงสิ่งนี้แล้วเราก็มันรู้สึกคาใจเราก็เลยเอาไอ้สิ่งนี้ที่เราเห็นนะมาถ่ายเป็นภาพของเราครับ
คุณตรัสมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในเส้นทางการสร้างสรรค์ภาพเสมอมา โดยไม่ได้ยึดติดกับวิธีการ แต่ความมุ่งมั่นเดียวที่มีก็คือการถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในหัวให้ออกมาเป็นภาพที่ผู้อื่นสามารถรับชมได้ คุณตรัสได้ค้นพบเครื่องมือที่เรียกว่า Generative AI ซึ่งช่วยให้เขาสามารถถ่ายทอดภาพฝันออกมาได้อย่างชัดเจน และตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น
คือคนก็อาจจะสงสัยว่า AI มันสร้างภาพได้ยังไง หลักการของมันก็คือมันจะเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า noise เหมือนฟังก์ชันการลด noise ในภาพถ่ายครับ แต่ว่ามัน advance มากถึงขนาดว่าเป็น noise อย่างเดียวแล้วลดออกมากลายเป็นภาพที่เราระบุไปได้ครับ
ขั้นตอนการสร้างผลงานของคุณตรัส 1. คอนเซปต์ การคิดคอนเซปต์หลักโดยเปลี่ยนความฝันหรือจินตนาการให้กลายเป็นข้อความ 2. New Flavor การเพิ่มองค์ประกอบอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ 3. Composition การจัดองค์ประกอบภาพ เช่น แสง เงา หรือมุม 4. Word ตีความและแปลงความหมายภาพทั้งหมดออกมาเป็นคำศัพท์ 5. Prompt กรอกคำสั่งเพื่อให้ได้ภาพที่ต้องการ
สมมติเปลี่ยนจาก AI เป็นภาพถ่าย เราไปถ่ายหอไอเฟล เราไปยืนมุมนี้ตั้งค่าแบบนี้ แล้วเราไปบอกคนว่าโอเค เราตั้งค่าแบบนี้นะมุมแบบนี้นะใช้กล้องรุ่นนี้ด้วย แล้วมีคนไปถ่ายตามมุมนั้นเป๊ะๆออกมา ภาพนั้นเป็นของเขาไหมครับ ก็เป็นถูกไหมครับ ถึงแม้มันจะออกมาใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันเป๊ะๆเลย เรารู้สึกว่าก็ไม่ต่างกัน คือถ้า gen มาแล้วมันคล้ายกันเหมือนกันมาก มันก็ยังเป็นของเขา มันก็เป็นภาพที่คล้ายกัน
ในเส้นทาง Generative AI ที่ยังใหม่อยู่นี้ ความท้าทายคือจะป้อนคำสั่งอย่างไร ให้กลายเป็นภาพที่มีคุณค่า และตอบรับกับคอนเซปต์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้น แต่ในบางครั้งเครื่องมือนี้ก็อาจนำพาเราไปสู่สิ่งใหม่ที่ไม่เคยคาดเดาได้เช่นกัน
คือการที่เราไปเหมือนเราไป push มันในทางที่อาจจะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้อง มันก็อาจจะเป็นการทำให้เราเกิดไอเดีย หรือว่าเห็นสิ่งที่มันมี solution บางอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึงขึ้นมาก็ได้ เช่นเราบอกว่าเราอยากได้ยูนิคอร์นแต่ไม่เอาเขา สาระสำคัญคือม้าที่มีเขา ถ้าเอาม้าไม่มีเขาแล้วทำยังไงถึงเป็นยูนิคอร์น ไอเดียจริงๆไม่มีอะไรตอนนั้นเราก็ทำรูป AI นั่นแหละแล้วช่วงนั้นคือมันดื้อมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเหมือนมันมีอัปเดตหรือมันอาจจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างเราก็รู้สึกนึกถึงคำว่าแบบอะไรนะหัวร้อนเราก็เลยเจนรูปคนแล้วแบบหัวติดไฟขึ้นมา
ขั้นตอนการ prompt ภาพ 1. กรอกคำสั่ง prompt ที่จะสั่งให้ AI สร้างภาพออกมาโดยใช้หลักการ ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร รวมไปถึงการกรอกบรรยากาศ ลายเส้น และองค์ประกอบของภาพ โดยสามารถกรอกเป็นประโยค หรือเป็นวลีก็ได้ สามารถกรอกได้ไม่จำกัดความยาว 2. กรอกคำสั่งห้าม Negative Prompt เพื่อสั่งว่าไม่อยากให้มีอะไรหรือสิ่งใดในภาพบ้าง โดยสามารถกรอกเป็นประโยคหรือเป็นวลีก็ได้ สามารถกรอกได้ไม่จำกัดความยาว ในปัจจุบันสามารถ prompt ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่ถ้าต้องการความละเอียดให้ลอง prompt ด้วยภาษาอังกฤษ 3. เพิ่มภาพ สามารถเพิ่มภาพที่ต้องการนำไปเป็นตัวอย่างได้ที่ปุ่ม Add Image หรือ Upload 4. เลือกโมเดล โดยโมเดลที่แตกต่างกันมีผลต่อลายเส้นของภาพ เช่น ภาพวาด ภาพถ่าย ภาพ 3D ขั้นตอนนี้มีเพียงบางโปรแกรมเท่านั้น 5. ตั้งค่าขนาดของภาพเป็นขนาดพิกเซล เช่น 1920 x 1080 หรือ Ratio เช่น 16:9 6. กด Generate ภาพ ภาพที่ได้จาก AI จะมีหลากหลายภาพ สามารถเลือกภาพที่ต้องการเพื่อนำไป Generate ต่อได้
อนุญาตเทียบกับภาพถ่ายก็เหมือนกับมีคนไปบอกชี้เป้าว่าโอเคมุมเนี้ยมุมสวยนะเราเซตกล้องแบบเนี้ยโอเคถ่ายมามันก็สวยจริงแต่ว่าบางทีถ่ายรูปสวยมันอาจจะเกิดจากความฟลุกก็ได้ AI ก็เหมือนกันบางทีเราพร้อมไปแล้วมันฟลุกก็ได้ แต่การที่เราจะบอกคนนี้ถ่ายรูปเก่งหรือวาดรูปเก่งหรือว่าอะไรเก่งมันมักจะต้องมีความสม่ำเสมอในผลงานพอสมควรหมายถึงว่าความสม่ำเสมอเหล่านี้มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราทำบ่อยๆ ศิลปะหลายอย่างโดยเฉพาะอะไรที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องมันมักจะมีสิ่งที่เราไม่ได้ควบคุมโดยตรงคือเรารู้สึกว่า AI มันเข้ามาเรื่อยๆเราอาจจะต้องมาเริ่มโฟกัสได้แล้วว่าเราจะให้ AI เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างภาพไม่ว่าจะเป็นภาพวาดหรือภาพถ่ายได้แค่ไหนผลงานเหล่านั้นมันควรจะตกไปอยู่ในพื้นที่อะไร
ในสังคมปัจจุบัน AI ยังเป็นสิ่งใหม่และไม่มีพื้นที่ของตัวเอง ครั้งหนึ่ง กล้องถ่ายรูปเคยถูกตั้งคำถาม ถึงขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงานที่ง่ายดายเมื่อเทียบกับจิตรกรที่วาดภาพด้วยมือ เช่นเดียวกับ AI ที่กำลังถูกตั้งคำถามถึงขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงานในทุกวันนี้ แต่ในอนาคต AI จะกลายเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้ศิลปินได้ขยายขีดความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงาน และนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไม่รู้จบ
คุณมีฝีมือหรือความรู้ในเชิงเทคนิคในการที่จะสั่งให้มันทำในสิ่งที่ไม่เหมือนสิ่งที่มันเรียนรู้มาได้หรือเปล่า